ไปเดินออกกำลังกายมานะคะ เก็บภาพที่สวยๆแบบนี้ จะสวยแต่หนาวมากเลยนะคะ ตอนนี้-20นะคะที่ หมู่เกาะสต็อกโฮล์ม หมู่เกาะสต็อกโฮล์มที่เรียกว่า Värmdö นะคะ ข้างหลังนั้นก็เป็น ทะเลสาบ แล้วก็ปากทะเลสาบก็เป็นทะเลบอลติกนะคะ ซึ่งสามารถไปได้ทั้ง ฟินแลนด์แล้วก็ ไปสต็อกโฮล์มซิตี้ไปแถบประเทศในกลุ่ม รัสเซียแถวๆนั้นนะคะ ไปได้ใช้เส้นทางนั้นได้ ตอนนี้ หิมะก็ตก แล้วก็อุณหภูมิก็ต่ำ ตอนนี้อยู่ที่20 -20 องศานะคะ แถวๆนี้คือเป็นหมู่เกาะนะคะหมู่เกาะ ชานเมืองสต็อกโฮล์ม ซึ่งในภาษาสวีเดนจะเรียก